สวัสดีครับพี่น้องมิตรสหายสายเขียวหัวใจเดียวกันทุกท่านนะครับแล้วก็มิตรสหาย สายป่านะครับวันนี้รายการ ช่องรายการคนตื่นป่ามาพบเจอกับพี่น้องอีกครั้งนะครับค่ำๆวันนี้ มาจากทำงานครับหลังจากทำงานเสร็จก็แวะมาสวนป่า สวนป่าตรงนี้เรียกว่าสวนป่านาทามนะครับเป็นสวนป่าของผมเอง ซึ่งสร้างไว้เมื่อ ห้าปีที่ผ่านมานะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นคลองนะครับคลองใส้ไก่หรือว่าคลอง คลองน้ำนะครับที่ขุดขึ้นเพื่อเอาดิน อ่าโกยใส่ฝั่งนี้บ้าง ฝั่งนี้บ้างนะครับโกยโกยใส่ฝั่งนี้เป็นถนนนะครับเป็นถนน ก็จะปลูกต้นไม้ไว้ นะครับในผมลงมาอยู่ตรงคลองนะครับ คำว่าคลองใส้ไก่นั้น ก็อาจจะ ในสายตาของคนรุ่นใหม่ หรือคนทำแบบใหม่คนใหม่ครับจะไม่ค่อย สนใจเรื่องนี้นะครับเพราะว่าแต่ก่อนห้าปีที่แล้วก็ จะมีการขุดคลองใส้ไก่เพื่อเอาน้ำเก็บกักน้ำนะครับ แล้วก็ปลูกต้นไม้บนโคก เพื่อให้เป็นแนวทาง เพื่อให้เป็นทางถนนหนทางครับเพื่อ สัญจรไปมานะครับ แต่ก่อนนะครับก็เป็นอย่างนี้นะครับห้าปีที่ผ่านไป อ่ะเมื่อห้าปีผ่านไปแล้วเราทำอะไรไปบ้างนะครับ ก็จะพาพี่น้องมาดูว่ามันเป็นลักษณะแบบไหน มีอะไรที่เปลี่ยนแปลงได้บ้างนะครับ นี่ก็คือคลองนะครับหน้าแล้ง แห้งเลยนะครับ แห้งก็คือแห้งแบบ ขาดนะครับขาดเลยก็คือไม่ไม่มีน้ำนะครับ แต่ ก็พอมีชุ่มชื้นให้กับต้นไม้นะครับ นี่ พึ่งแห้งขอดหลอดลงนะครับ ผมว่าจะมาจับป่าก็เลยมาดูว่ามีที่ให้จับไหมครับ ก็เลยมาแวะดูคลองตัวนี้จะกว้างอยู่ประมาณสามเมตร นะครับลึกประมาณ สองเมตรนะครับแต่ก่อน ก็ยังคงสภาพเดิมนะครับนิดหนึ่ง นะครับสภาพเดิมอยู่แต่ว่าตรงนี้นี่ น้ำขาดครับแต่ข้างหลังผมจะมีสระใหญ่นะครับเป็นน้ำไหลลงไปนู่น ตรงนี้หน้าฝนครับตรงนี้จะมีจะเป็นแหล่งเก็บเห็ดนะครับ เห็ดโคนเห็ดเอ่อ เห็ดขมนะครับเห็ดขมเห็ดน้ำผึ้งอะไรหลายอย่างครับตรงนี้ส่วนนี้ แล้วก็จะเป็นที่ พักพิงหรือที่อาศัยของปลาหลายชนิด อ่ะมาดูกันครับเมื่อ อู้ขึ้นไม่ได้แล้วอึ๊บ อึ๊บนิดนึง ทุลักทุเลมาก <laughs> เอออ่ะ นี่ก็คือถนนนะครับถนน ที่ผมขุดคลองขึ้นมาแล้วทำเป็นถนนวิ่งรอบนา นะครับ ก็ถนนตัวนี้นะครับเป็นถนนส่วนตัว เขตแดนก็อยู่ขวามือนี่ครับนี่ อยู่ฝั่งตรงนี้นะครับเขตแดน ผมก็ปลูกต้นไม้ฝั่งเดียวนะครับต้นไม้ที่ผมปลูกก็จะเป็นพวกต้นสน ที่สูงๆนะครับสวยๆงามๆนี่ต้นสนแล้วก็ต้นยางนา ต้นไม้ป่านะครับหลายๆชนิดนะครับรวมๆกัน และรวมทั้งต้นไม้ที่เกิดเองด้วยนะครับ นี่เป็นพยุงนะครับปลูกไว้ห้าปีที่แล้วนะครับ ต้นสนนี่จะโตเร็วกว่าเพื่อนนะครับโตเร็วหน้าสี่หน้าห้าไปแล้วนะครับ ส่วนบริพัตรนะครับ สูงก็ประมาณ สิบห้าเมตรนะครับบางต้นก็ยี่สิบเมตรแล้วนะครับความสูง หน้าห้าได้นะครับหน้าห้าตรง ตรงโคนนะครับตรงโคน ตรงนี้อาจจะได้หน้าห้าหน้าหกหน้าห้าเหมือนกันนะครับ สนบริพัตรนะครับประโยชน์เยอะเหมือนกันนะครับแต่ว่า ก็มีโทษเหมือนกันเขาบอกว่าปลาจะไม่อยู่ในคลอง ถ้ามีต้นสน ผมก็ไม่เชื่อนะครับบางทีผมก็มาจับปลาปีแรกๆ สองปีแรกผมก็มาจับปลาตรงนี้นะครับ แต่หลังๆมานี่ไม่ค่อยได้มาจับปลานะครับก็คือไม่ทันเขา ครับไม่ทันคนที่เขามาหากินไม่เป็นไรนะครับ ฝั่งนู้นก็เป็นงานนานะครับงานนานาพื้นที่ตรงนี้ห้าไร่นะครับห้าไร่ก็ ปรับเปลี่ยนเป็นที่ปลูกป่าหรือเป็นโคกเป็นหนองเป็นคลองนะครับเป็นสระ ก็จะประมาณ เรือนาอยู่หนึ่งไร่นะครับ ก็ทำนาได้อยู่พอได้กินนะครับ ต้นสนจะสวยมากนะครับวันนี้จะพามาดูต้นสนอย่างเดียวก็ไม่ได้ต้องดูอย่างอื่นด้วย ทีนี้ประเด็นของผมก็คือในเมื่อเรา มีต้นสนแล้วใช่ไหม นี่ใครว่าต้นสนจะทำลาย ดิน ก็ไม่ใช่ตลอดไปครับเขาบอกว่าอย่างอื่นจะไม่เกิดดูสิครับนี่ ต้นนี้เกิดมาก็คือต้นกระถินนรงค์อากาเชีย ก็อาจจะเป็นตัวที่มันดื้อนะครับดื้อ <laughs> เกิดมาได้นะครับก็ทนแรงทนฝนได้ ต้นสนนี้ก็อยู่ประมาณห้าปีห้าปีครับไม่ใช่ประมาณห้าปีเลยเต็มๆนะครับ ก็อยู่ ตรงเง่าก็ประมาณหน้าห้านะครับหน้าห้านิ้ว ส่วนสูงก็ประมาณ จะไม่ถึงยี่สิบนะครับ ไม่แน่นะครับสิบห้าถึงยี่สิบนะครับ ดูต้นนู้นนะอ่าไป ก็ผมคิดว่านะครับถ้าเรามีต้นไม้ที่โตเร็วแล้วก็โตช้า อยู่ด้วยกันเอาสมมติว่าต้นสนนี่โตเร็วนะครับ อันนี้ห้าปีนะครับห้าปีขนาดนี้ถ้าถ้ามันโตได้โตไม่ ไม่หยุดไม่หย่อนนะครับโตแบบสม่ำเสมอ ผมก็คิดว่าอีกสิบปีก็อีกห้าปีนะครับก็เป็นสิบปีต้นไม้ต้นนี้ก็จะได้ใช้ประโยชน์นะครับต้นสน อ่าตัวนี้ครับ ตัวนี้ปีหน้าเพื่อเนี่ยปีหน้าหรือสองปีก็ตัดทำฐาน หรือเอาไว้งี้ก็ได้ครับไม่เป็นไรต้นกระถินลงเกิดเอง แต่ต้นที่ไม้ที่ผมจะเอาไว้ยั่งยืนก็คือไม้ยางนา นี่ครับ ต้นยางนานะครับเอาไว้แบบยั่งยืนไว้ตลอดไปชั่วลูกชั่วหลานนะครับ ก็จะมีต้นยางนา มาฝั่งนี้ก็สะเดาก็ไม่โตนะครับไม่แพ้นะครับ แพ้อย่างอื่นปลูกทีหลังด้วยแล้วก็ยางนาแล้วก็มีต้นแดง ก็โตพอใช้ได้นะครับ ห้าปีก็ขนาดนี้นะครับเพราะว่าเป็นดินขุดขึ้นมาแล้วก็ถม แล้วก็ปลูกบนโคกเลยนะครับบนบนคันเลย ต้นสนนี่สุดยอดครับชอบตรงนี้เป็นดินเหนียวนะครับดินเหนียว นาพื้นนี้เป็นดินเหนียว สวนนี้ชอบมากเลย ก็ไม่เป็นไรนะครับสะเดาก็โตอยู่ ส่วนฝั่งนู้นก็เป็นต้นไม้ป่าเหมือนกันครับแต่ปลูกบนคะนา ก็ห้าปีก็ได้ประมาณนี้ก็โอเคนะครับ ไม่ใช่ว่าน่าเกลียดหรือว่าขี้เหร่เกินไป แต่เราที่จะใช้ก็คือใช้ต้นสนนะครับไม้สน ในอนาคตคือคือแปดถึงสิบปี ก็ได้นะครับแต่ตอนนี้ก็ใช้ได้แล้วนะครับใช้ได้ก็คือผมทำฟืนทำถ่านคือกิ่ง กิ่งของเขานี่จะทำถ่านดีมากเลยนะครับดีมากผมลองทำได้นะครับ หรือว่าจะมาตัดนะครับ กิ่งเขาเยอะนะครับยิ่งเราสางกิ่งยิ่งเขาจะโตสูง นะครับสางกิ่งนี่ กิ่งพวกนี้นะครับได้เยอะมากเลยนี่ ก็อยู่นี่ประมาณเจ็ดสิบต้นนะครับ ก็ดูดูเอานะครับดูดูเอาเจ็ดสิบต้นนี่น่าจะโอเคนะ เจ็ดสิบต้นสวยงามเลยนะครับ ก็จะตัด ใช้เมื่อไหร่นั้นก็อยู่ที่ความจำเป็นของเรา นะครับเพราะว่าเราปลูกไว้เพื่อ ใช้งานอยู่แล้วนะครับไม้สนแต่ไม้ที่เราจะเป็นอนุรักษ์แล้วก็เป็นไม้ยั่งยืนของเราก็คือพวก ต้นยางนาต้นกระบากต้น ชาติต้นยางเหียง ต้นประดู่พยุงนะครับหลายๆอย่าง นี่ครับอันนี้ก็ต้น อะไรล่ะ ต้นชาตินะครับต้นชาติ ต้นชาติมันคล้ายๆกับต้นสะแบงนะครับ ยางคล้ายต้นยางตราดแต่นี่เป็นยางเหียงนะครับใบใหญ่ๆก็โตดีนะครับห้าปีถือว่าโอเคนะครับอยู่ติดกับต้นสนใกล้ต้นสน พยุงนี่จะแพ้นะครับแพ้ต้นสนมาก <laughs> ไม่เป็นไรครับเอาเอาตัวใหญ่ไว้ก่อนใหญ่ไว้แล้วก็ใช้งานเร็ว ครับก็เป็นแนวทางอีกอย่างหนึ่งนะครับฝั่งนู้นก็เป็นต้นไม้ป่าธรรมดาไม่มีต้นสนนะครับ เป็นแนวทางอีกอย่างหนึ่งนะครับพี่น้อง เผื่อท่านไหนจะคิดปลูกต้นสนปลูกกับ ไม้ป่าของเรานะครับก็ คล้ายๆกับเราปลูก กระถินนรงค์หรือทินเทพานะครับใส่กับไม้ป่า ก็โอเคนะครับไม่ใช่ว่าจะน่าเกลียดหรือว่า ไม่ดูไม่ดีนะครับก็ ยังดูดีอยู่นะครับพอได้ใช้ได้นะครับทำฟืนทำฐานแล้วก็ แปดถึงสิบ ปีแล้วก็ใช้งานทำบ้านทำเรือนได้นะครับครับก็ขอบคุณมิตรสหายสายเขียวทุกท่านนะครับกับรายการ ช่องรายการคนตื่นป่าขอบคุณครับแล้วก็ช่วยกดแชร์กดไลค์กดคอมเมนต์มาบ้างนะครับเป็นกำลังใจให้กับคนทำคลิปนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ